บ่ได้มามื้อเดียวเนาะสิแล้วแลนี่
ไปแล้ว
ใช้ลูกเต้าไปทางไหนเบิดคือเงียบแท้
ไปเล่น
ไปรีบมึงแน่มือคนดุพี่น้องเอ้ย โห
ปูนเนี่ย
<laughs> มือคนดุ
ปูนติดในเวลาเลย
กะทักทายสบายดีสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะว่าสิเป็นทางพี่น้อง ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ เอามื้อนี้ เปิดภาพขึ้นมาพบเจอกัน กับมุกดาอยู่ที่เฮือนน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเนาะ มาถ่ายอัปเดต ข่าวๆเบิ่งส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวมุกดาหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาวันนี้ถือว่า ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย อ๋อไวแท้นี่ไอ้รถ สบายดีเด้อทางไอ้รถเฮา
โดย
บ่ได้มามื้อเดียวเนาะสิแล้วแลนี่
ไปแล้ว
หาก็ได้4มื้อนี้บ่ไอ้รถ
แม่น
4มื้อนี้เนาะ เอามื้อนี้ก็แล้วแล้วทางในนี่ ไวไวไว เป็นสาดกะคักซ้ำพี่น้องเอ้ย ทางในหอกในแหกแล้วบ่แล้วทางนี้เนาะ อ้าไวอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีหลี จวดจ้าดอีหลีอันนี้ ของนี้ก็แล้วเรียบร้อย มาเบิ่งห้องนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทางคุณพ่อเฮา
สบายดี
ไวอีหลีเนาะพ่อเนาะ ตะ
กับบ่ไหวปานใดธรรมดานี่แหละ
ไวอยู่เนี่ย
ปกติปกติ
<laughs> กะสิ
สำมูมาแล้ว
สมุ <laughs> ไวอยู่เด้
ชาวบ้านชาวเมืองกันนี่แล้ว
<laughs> ไวอยู่เนี่ย
กำหนดมันพอดี
มื้อนี้ยันปิดจ็อบอยู่ทางในนี่เนาะพ่อเนาะ ยันแล้วเบิดอยู่เบิ่งนี่
ที่แล้วอยู่ทางใน
<laughs> เข้าสู่งานนอกมื้ออื่นนี่ ทางตัวพ่อเพิ่นมาแต่เช้าคือสิหนาวเนาะ
หนาวอยู่ไหน
หนาวอะ
หนาว
<laughs> นั่งอยู่ในรถก็คือสิหนาวอยู่เบิ่ง
ขี่รถมาพระเจ้าไปกันยังแค่แบบก็หรอก มันเย็น
อากาศเย็น หนาวพี่น้องเนาะ คันสาวมุกดาก็โอ้ เป็นหวัดเป็นไอ คักอหลีพี่น้องเลยเนาะ ถือว่าจวดจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งทางน้องน้ำฝนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเนาะกากากอยู่นี่ สองเฒ่านี่เฮ็ดนี่อยู่พี่บ่นี่สบายดีเด้อ เฮ็ดหยังอันนี้ หึ
สิ
ซอยซี้น
โดย
เฮ็ดลาบซี้นบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
อืม
โอ้ผักกะเหล่าเพิ่นซื้อมาบ่หรือว่าอยู่พี่
โดย ซื้อ เอา
อันนั้นหม้อต้มบ่ตอนน่ะ
โดย
พดพังๆพี่น้องเอ้ย เตอ แท้ทางแม่บุญเพิ่นไปทางไหนซะมื้อนี้ อยู่ในรถบ่
จักไปทางไหน คือว่าเห็นอยู่
แต่เก่าคือเห็นควบคู่กันเสาะแม่ครัวเฮา
ว่านี่ซอยไว้ซื่อเดี๋ยวเฮ็ดกับเพิ่นสิมาเฮ็ดคือกัน
เตอ ทางสาวบุญเพิ่นบ่เฮ็ด
โดย
โอ้สิพี่น้องเอ้ย เตอเท่าไหร่เด้เนาะ
บ่รู้เพิ่นซื้อโลหนึ่ง
ซี้นงัวบ่เนาะ
ซี้นควาย
ควายติ
โดย
โอ้สะพอจังเนื้อมันเป็นสีแดงเนาะอิงตอง
แม่น
โอ้กับข้าวสร้างอันนี้เนาะ ได้ของแซ่บแล้วสันในรถเฮา <laughs> ว้าหนาวแท้นี่
โดย
เนาะน้องน้ำฝน
แม่นนะ
เย็นแฮงอีหลีนี่ ใช้ลูกเต้าไปทางไหนเบิดคือเงียบแท้
ไปเล่น
ไปลิ้น เฮือนซานก็สิแล้วเด้อเนาะโอ้ฉาบใกล้สิแล้วแหละ
โดย
ทางในนี่ถือว่ามีงบมาเบิดแล้วบ่อีหล่ะเป็นพวกสีพวกกระบอกกระเบื้องมีเบิดแล้วบ่
สีกะโลยัง
ตอนนี้มีแต่งบฉาบบ่
มีงบสาบถ้าติดบานประตู
โอ้เทพื้นเด้ซะ
เทพื้นมีแล้ว
โอ้ยเป็นหวัดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะคือกากคือกากอยู่นี่
อืม
<laughs> ถือว่าดีใจนำพี่น้องเนาะมา เรื่อยๆเนาะ เพื่อเฮือนแล้วนี่ ยามร้อนบัด <laughs> ฮอดยามร้อนบัดนี้
โดย แม่น
<laughs> เพื่อแล้วเนาะ อืม โหทางน้องทองใสเฮ็ดหยังซะนี่ ฮะ
นะ
อ้ามึงแน่มือคนดุพี่น้องเอ้ย โห
พูดเนี่ย
<laughs> มือคนดุ
ปูนติดหน่อยหลังเลย
อ
คนืปูนอะไรอย่างนี้นะ
ม ผสมปูนช่วยเพิ่น
โดย
อืม
ให้ล้างมือก็เลยมา นั่งพรก่อน
อืม
แล้วเลยมันว่าแล้วโตแล้วก้อยแล้วก็นางพรมาเลยให้เราสาบยังมันแล้ว
โอ้คือเฮ็ดซอยเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นให้พักผ่อนบัดนี้
โดย โดย
<laughs> เออ ถือว่าก็ โชคดีไปนำเนาะมากับทางน้องทองใสเพิ่นก็ สุดซอยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ซอยได้
โดย
<laughs>
คนพูดแล้วก็ถือไปนั่นแหละ
ดีแล้วนะเนาะ
ขู่ยังเลยครับไปใส่สร้าง
อืม โดย
แม่
ดีแล้วเนาะ เราซอยสร้างไว้ก็เรือนเราก็แล้วไว
แล้วก็สินั้น
<laughs>
นี่แล้วก็ปั้นมาปั้นบ่ได้เบิดปูนจนได้ก้อยแล้วนี่
อ
นางพืรนี่
ม โดย
รอจะปั้นแล้วพุ่นแหล้วตะแลงพุ่นแหล้ว
ตอนแลงบ่บัดนี้มีแต่รอปั่นบ่ของเพิ่นน่ะ
โดย โดย
อืมเด้อ แต่ว่าเราก็นั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ไม้หยังซั้นนั่นน่ะ
ดูเห็นนายแล้ว
เฮ็ดหยังนะ
เห็นน้า
เฮ็ดนา
เออ
โอ้เฮ็ดนาก็เป็นอีก เฮ็ดนานี่ไปยิงหยังนี่
นกนู่นแหละ
อืม ยามมื้อค่ำมื้อคืนก็ไปก้านบ่
ถ้าบางครั้งก็ไปบางครั้งก็นาเรียกก็บ่ได้ไป
โอ
หายาก
้โอ้ๆ ไปก้านตักตงตักแตนเนาะก้านกบก้านหนูเคยเห็นแฮ้วอันหางหนูอยู่บ่
เคย
ได้อยู่บ่คือสิหนูหลายแท้อยู่พี้
บ่มี
บ่มีคือกันบ่
หาใช้กลับนี่ยังไงเพิ่นสิได้ตัวหนึงเนี่ย บ่ถึงบ่ดนมัน
อืมเบิ่งคือสิหลายเพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะเป็นอันนี้หลายพี่น้องเนาะเป็นป่าเป็นหยัง
อึด มีปลายแล้วแต่ว่าหนูอึด
หนูอึดติ
โดย
เจ้าดุโพดน่ะไปหางมันตลอด <laughs>
โอ้กำลังมาปึ๊บก็ว่าหนูมีรถไทบ้านนี่
บ่อืม
คือนี่จะทางบ้านหนูหลายทางบ้าน
บ้านเจ้าบ้านใดอยู่
เมืองคง
เมืองคง
โดย
หนูใหญ่แน่เนาะอยู่พู้นเนาะ
หนูผูกหนูแพง
โอ
หนูตัว้ขาวหนูวายเนี่ยแต่ท่านนี่มีอยู่หนูผูกแต่มันหายากมันแหลัก
โอ้ อ
พี่ละตัวหืนึงนี่ว่า
ม
มาใหญ่นี่ มาเวลา
บ่ <laughs> เออพี่น้องนะเพิ่นก็ไปภายนี่ก็โอ้ดุหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย โธ่อันนี้ก็แม่ครัวเราทางนี้เนาะ ยังบ่แล้วอยู่บ่
อือฮึ
ป้าซอยจุเด้เนาะ ตับหวานเด้นี่เคยกินอยู่บ่ซอยจุ น้องน้ำฝน
เคยอยู่
เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ <laughs> หวาน
หวาน
<laughs> เคยตับดิบนี่เคยกินอยู่บ่ตับดิบนี่
ลวก
อืม
แล้วเพิ่นลวกๆแหน่หน่อยหนึ่ง
บ่แต่ดิบสดๆนี่บ่เคยกินบ่ อืมสาวมุกดายังบ่กล้ากินเนาะย้าน <laughs> มันนี่เหยื่องอีกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
มันแบบคืออิหยังนี่แบบเปียกๆอิหยังนี่
เออเฮ็ดแบบมันเยอะๆไปหนึ่งอะ
เลยถ้าแบบลวกแล้วมันก็ออกแบบแข็งๆแหน่
อืม เด้อพี่น้องเนาะ ดีใจนำเนาะถือว่าภาคส่วนเฮือนซานเฮานี่ก็ได้มาขอนครึ่งแล้วทั้งสองเนาะ <laughs> เออ ถือว่าช่วงนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำยังอยู่ตารางตะลุ่มอยู่เนาะอีหล่าเนาะ
โดย
อืมลงมานึ่งข้าวตอนเช้าคือสิหนาวไหว้าวแท้
หนาว
เนาะ
แต่บ่อยากลงพู้นแหละ
อืมบ่แม่นน้องท้องใสไปจักบ่นึ่งข้าวตอนเช้านี่
บ่
น้องน้ำฝนบ่
โดย
<laughs> อย่าว่าคิดแต่น้องท้องใสเนาะช่วงเช้า <laughs> อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ย อืมยามนี้อยากแคะแหน่เพราะว่าลุกแต่เช้าแต่เช้าก็เนาะบ่คือยามร้อน
โดย
ยามร้อนนี่5 โมงเช้าก็ลุกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมตะเว็นยังบ่ทันได้ไล่ อ้าผู้รถยังอะนะน้องน้ำฝน
เพิ่นเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์
อืม งานดองหั่นบ่ โอ้ งานว่าเพิ่นแก้มาแต่มื้อนั้นยังบ่ทันได้แล้วอยู่บ่ แม่นรถที่มามื้อนั้นบ่มื้อซืนน่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นแล้วนะแต่ว่าเพิ่นพาก็คือมื้อนี้
แสดงว่างานใหญ่อีหลีเด้ไสเนาะ
โดย
เออเพิ่นงานจักมื้อน้องน้ำฝน
สองมื้อมื้อวานนี้มื้อคืนนี้ก็หมดคืนตู้เพิ่น
ป๊า ดโธ่
อาจจะช็อตแจ้ง
สดแจ้งเลย แสดงว่างานนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ เจ้าสาวหรือเจ้าชายเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวอยู่ในเรือนที่เพิ่นเฮ็ดดอง
เออ ตอนเช้า
โอ้ค่าดองเพิ่นแพงบ่
แพงอยู่
เท่าใดฮะ
เป็นระดับแสนพู้นนะ
ป๊าค่าดอง100,000 บาทเลย
โดย
บัดคนน่ะคนลาวหรือคนไทย
คนในบ้านนี่คนลาวแต่ว่าคนนั้นน่ะคนไทย
ผัวเพิ่นน่ะได
โดย
ผัวเพิ่นน่ะคนไทย ป๊าค่าดองเป็นแสน แล้วเพิ่นมาผูกแขนอยู่พี่เบิดเลยบ่
โดย
อืม เฉพาะเพิ่นจึงจัดใหญ่อลังการเนาะ
โดย
น้องน้ำฝนก็ได้ไปนำเพิ่นอยู่บ่
<laughs> ไปช่วยดองเพิ่นซื่อ
อืม งานเพิ่นนี่อลังการเลยเนาะ
โดย
น้องน้ำฝนนี่เว้าแล้วก็แต่งแล้วบ่อีหล่ะ
ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
โอ้
บ่มีก็เลยบ่ได้แต่ง
แต่ว่าขอหยังกันเรียบร้อยแล้ว
โดย
ค่าดองน้องน้ำฝนเท่าใดซั้น
ว่า10 ล้านนะโตนะ
10 ล้าน
โดย
ปลงหมดเลยบ่
ยังบ่ได้ปลง เหลือแต่เงินค่าเฒ่าแก่นี่แหละเงินค่าดองบ่ได้ปลง
เออ โอ้ค่าดองหายังบ่ทันได้ปลง
โดย
มีคำบ่
มีคำสองสลึง
โอ้คำก็ให้ได้หรือยัง
ยัง
อืม
คือกัน ยังเบิด
แสดงว่ายังเบิดเนาะ
โดย
อยู่นำกันได้จักปีแล้วล่ะ
6 ปีนี้แหละ
โอ้โหน เอ้าก็ตัวนั้นมันบ่สำคัญดอกขอแต่ว่าทั้งสองก้ำสองฝ่ายเราเว้าถูกต้องกันเนาะ
โดย
แล้วก็ลูกเต้ารักแพงกัน
ครับแพ้บ่ให้บ่
หึ
ให้คำ
ไผ
มันบ่เพื่อน
เอ้า แนวใดบาดนี่ฮะ <laughs> เออ ใช้แล้วบ่ครีมเอื้อยให้น่ะ
ใส่แล้ว
เป็นแนวใด
<laughs> นี่เด้
นี่เด้ <laughs> หน้าขาวเปิ้นๆเนาะ <laughs> เออ
กำลังใส่
ใช้ได้จักคืนน่ะ
กะมือที่เอื้อยเอามาให้ก็ใส่แล้ว
ก็ได้สองคืนเนาะ
โดย
น้องท้องใสก็ใช้บ่
บ่
น้องน้ำฝนบ่ได้โหดใส่บ่ <laughs> แต่ว่าใช้แล้วหน้าหวานขึ้นกว่าเก่าเนาะโอ้ตาย หลงเมียเจ้าของแล้วยามเมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> ลองใช้ไปพู้นแหละเบิดหนึ่งกระปุกเนาะจะได้รู้สึก ว่ามันเป็นแนวใดว่ามันสะอาดคือสาวแต๋ว <laughs> แต่เนื้อครีมมันสัมผัสแล้วเป็นแนวใด
ก็ แบบมันบ่เหนียวแบบมันสบายมันลื่นมันอิหยัง
แบบเราทาแล้วมันก็ซึมซับลงเลยเนาะ
แม่น
อืม
พอเราไปใส่แป้งกับแป้งพรมันก็ แบบมันบ่ได้ฟูคือแบบเราใส่อันนั้น
อืม
มันก็ บ่ได้แบบเป็นคราบเป็นหยังอะนะ แบบมันเรียบ
อืม เออมันก็เนียนเข้ากันเลยบ่
โดย
อืม ตอนนี้ก็ ป้องกันไว้ก่อนเนาะเพราะหน้าหนาวป้องกันหน้าแตกหน้าห้าว
<laughs>
<laughs> ก็ลองใส่เบิ่งเนาะเพราะว่าทางน้องน้ำฝนเพิ่นส่วนหลายคันใช้ครีมบ่ถูกนี่น่ะเพิ่นสิเป็นสิว
โดย
แต่
ใส่มือหนึ่ง
อืม
สองคืนนี่ก็โหแล้วอะสิวขึ้นแล้ว
บ่แต่นี่บ่ได้ขึ้นแล้วว่า
อืมบ่ขึ้น
หน้าขาวกว่าเก่าเนาะ <laughs> เอออะลองเบิ่งอันน่ะบัดเบิดอันนี้พี่น้องเอ้ย บัดเบิดชุดเบิดหนึ่งกระปุก ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
โดย
เออ ตอนนี้ใช้หาก็ใช้เทื่อสองเทื่อยังบ่รู้สึกดอกส่ำนี้
โดย
<laughs> อืมโอ้พี่น้องเนาะ ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ลมแท้นี่
อืมลมแรง
เนาะ หนาวซ้ำ คนน้อยก็มีแต่ใส่เสื้อหนาๆเนาะให้เพิ่น เป็นหวัดเป็นไอ อืม ถือว่าความรักเพิ่นนี่ก็โอ้บ่ธรรมดาเนาะทางน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คะดอง เราเว้ากันในมื้อหมั้นคือแต่ว่าเรายังส่องมาหาบ่ได้ก็ ยังบ่ทันได้ยื่นเนาะ
โดย
อืม ดีแล้วผู้อันผู้บางคนนี่ก็ทั้งพ่อทั้งแม่นี่ก็อยากเร่งแหล้วเร่งทั้งผู้ชายแหล้วเนาะ
โดย
เงินค่าดองแหล้ว
มีตู้เราแบบบ่ปานใดเนาะเราแบบ
อืมเราก็
อันนี้เรารู้ว่า คือเราบ่มีก็คือเพิ่นบ่มีหั้นแหละเพิ่น เฮ็ดจั่งใด
อืม ก็เพิ่นก็เห็นเราอยู่เนาะทุกมื้อ <laughs> เราก็ มีแต่ลูกแต่อันนี้ก็บ่ได้ไปหาทางใดเนาะคันว่าเราไปหาเงินหาคำยังว่าได้ส่งได้ยื่นเพิ่นเนาะอีหล่ะ
โดย
อืม อันอยู่นำกันมาได้6 ปีนี่ได้ลูกกับน้องทองใสนี่จักคนเกาะ
ผู้เดียว
โอ้ผู้น้อยหั้นบ่
โดย
อืมเพิ่นไปไสแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นไปเล่น
โอ
อยู่ในบ้านเพิ่นไปเล่น
้ ใส่ชุดหนาๆเด้อเนาะลมซ้ำสิเป็นหวัดเป็นไอเด้อ อืม ลมแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ลมแรงอันนี้
เนาะ คันสาวมุกดายืนนี่ยังคางกระต่ายสั่นกับๆเลยเด้อนี่ <laughs> น้องทองใสบ่หนาวบ่นี่บ่
น่าอยู่
คือใส่เสื้อแขนสั้นแท้นี่
ตอนนั้นยอดพูดน่ะเสียงฉันมันยังอยู่ฮ้อน
ร้อนบ่
เลย
อ้า
หนักเลยหยังเลย
เนาะ
วันนี้ เช้ายอดพูดแต่วันหนาวเลย
หนาวอะว่ายว่าอยากท้วงอยู่อ้าใส่เสื้อแขนสั้นบ่หนาวบ่คันสาวมุกดาใส่เสื้อแขนยาวแท้ยังคางกระต่ายสั่นกับๆเลย โอ้พี่น้อง
มันเสียแล้วเสียยาก
<laughs> ไหมไทยใจตะวันเฮาน่ะ น้องทองใสก็มีเสื้อแขนยาวหลายโตอยู่บ่
โอเค
บ่มี
ลาย
อืม
<laughs> มีลาย
สองสามโต
ในตู้
อืม ตามโตเนาะอืมแม่นบ่เสื้อตัวนี้กะอันนี้เสื้อหมานเพิ่นได้เนาะแม่นเนาะ <laughs> เสื้อหมาน
แห
จะ
เพิ่นผู้ป๊าดโตพี่น้องถึงว่าเสื้อ
วันยา
อันว่านักล่าอันนี้เนาะเบิ่งแน่
มาเลยลายมันพูดใส่แบบยำยางกับป่าใส่ในกับนู
เออ เต็มหมดเลยเนาะอืมคำว่าเสื้อนักล่า <laughs> มีแต่บางอย่างอืมเลย โต ซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นแต่งอยู่ครัวกินก่อนบัดนี้ มีหยังบอดไว้ติบข้าวบ่น่ะ
โดย
เฮ็ดเป็นตาย้านแท้
ลมพัด
<laughs> ลมพัดเหรอ
โดยลมพัดแล้วมันอยากแห้งอิหยังนี่แหละ
อืม แห้งกะแล้งเนาะมีถุงยางใหญ่น่ะเอามาซบไว้ อืมแล้วล่ะบ่
อะยังค่ะ อันไปล้าง
อ้า เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ล้างให้เพิ่นก็สิพักนะ
อืมอือๆๆขั่วบ่บัดนี้
บ่พักไว้เดี๋ยวขอเขา
พักไว้
ให้บุญมา
อืม เลย
เดี๋ยวสามเพิ่นมาก็เฮ็ด ซื้อบัดนี้
อืม
ก็พักไว้เรียบร้อยแล้ว
เราเตรียมไว้ให้เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
อืม อ่า อืมอ่ะโอเคบัดนี้เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นแต่งอยู่ครัวกินเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้ออีหล่าเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาย่างเข้าไปเบิ่งทางในอีกก่อนพี่น้องเอ้ยโดย
โดยสบายดี
ย่างเบิ่งทางนี้ก่อน งามแล้ว
แตกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยตกแตกทาสติ๊กกัน
โอ้ข้อยว่ายืงซ้ายยืงขวาเอ้า
เอ้าถ่ายคลิปบ่ โดยสบายดี
แล้วเขาว่าอ้าวงามแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่คือยืงซ้ายยืงขวาอยู่ว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งยิ้มว่าสิยิ้มกะยันเลือดออก
<laughs>
แต่ก็เลยเอาสติ๊กขึ้นมาใส่ซะดอก
บ่ <laughs> ข้อยว่าโอ้เพิ่นเสริมความงามบ่คือแยงซ้ายแยงขวาอยู่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ตกแตกเลยนะก็เลยหาสติ๊กมันมาทาปากแล้วหน้าหนาวเนาะ
อืมมันลมเนาะ
ผู้เฒ่ามันต้องหาน้ำมันพืช
<laughs> น้ำมันพืช <laughs> อย่าพูดคือยังอยู่นะของไง
ยัง เบิดอะไร
<laughs> เบิดแล้วบ่
เออไว้น้ำฝนทอดไข่
โอ้เนาะอ้าพี่น้องเอ้ยลมซ้ำเนาะ
เด้อ แม่นมื้อนี้ลมแด่มื้อนี้
แม่น
วานนี่ก็ป๊าทั้งลมทั้งบดเมื่อวานนี่
แม่น
ว่ามื้อนี้สิไคแน่ก็มาอีกแล้ว
อืมหากะสิคือๆเนี่ยเนาะ
ฟังไปจักหน่อยจักหน่อยเทื่อมันห่วยไปอีกหั้นน่ะ
<laughs> ฟังรุ่นฟังบ่ <laughs> พอนั่นเว้ย
ฟังเอา เมื่อวานนี่น่ะทั้งบดทั้งลมเมื่อวานนี่มื้อนี้ยังเห็นแดดแน่มื้อนี้
อืม
ยังไคแน่
หากพังว่านี่มื้อนี้คือสิไคกว่าเมื่อวานนี้เนาะ
ไคได้เมื่อวานนี่อู้แบบบ่เห็นตะเว็นเลยได้เมื่อวานนี่
อื
ทั้งลมทั้งบดเมื่อวานนี่หนาวพร้อม
ม โดย โดย
มื้อนี้ไคแน่มื้อนี้
อ๋อเจ้าแฮ่งมาแต่เช้าซ้ำเนาะหากไคดอกเจ้าปิดตึบข้อยโลด
แม่น
<laughs> บ่ไหวซอย
เช้าไปรับช่างเพิ่นแหล้วปกติก็คันก็บ่เช้าปานใดนี่เราต้องไปรับไปส่งไปแต่เช้าเพราะว่าต้องให้เพิ่นมาเวียกแม่น
อืม เผื่อไปเผื่อมาเนาะ อื
มาสวยแล้วก็
ม
เพิ่นก็ย้านมันนานแล้วเพิ่นแหน่
อืมแม่น
เราก็ต้องไปเอาเพิ่นแต่เช้าอย่างน้อยก็อย่างสวยฮอดพี่9 โมงยังไค
อืม
มื้อเช้านี้ฮอดไวมื้อเช้า8 โมงครึ่งเช้า
โอ้แสดงว่าเจ้าออกแต่เช้ามื้อเช้านี้เนาะ
ออก6 โมงลางมื้อก็6 โมงครึ่ง
อืม โดย
ออกเช้าเติบอยู่
ถือว่าทางสร้างเพิ่นก็ไวเติบเนาะมื้อนี้ยันปิดอยู่ทางในเนาะยันสู่ทางนอกบัดนี้
แม่นปิดมื้อนี้ สี่มื้อนี้เด้มาสี่มื้อนี้
อื มโดยโดย
หากสิแล้วมื้อนี้ทางใน
โดยอ่ะดีใจนำพี่น้องเนาะถือว่ามาได้แล้วอัน70%เนาะ
แม่น
อืมโดยมาซะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปก่อนบัดนี้
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อทางสาวีบุญเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะตามกัน
สบายด
พบพ้อกันอยู่ในเรือนน้องน้ำฝนเพิ่น อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากมาเยี่ยมมาหาทาง น้องน้ำฝนเพิ่นทางเรือนทางซานเฮาขึ้นงานกงงานก่อก็ถือว่าใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเนาะทางในเฮาเอาก่อนอื่นก็ขอขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี